ไปต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างคุณผู้ชมครับตอนนี้ฝนที่ตกต่อเนื่องหลายพื้นที่รวมทั้งที่พิษณุโลกด้วยนะครับนอกจากส่งผลดีทางด้านการเกษตรแล้วครับยังส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวด้วยโดยเฉพาะกิจกรรมท่องเที่ยวทางน้ำอย่างเช่นการล่องแก่งที่ลำน้ำเข็กครับ ปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในลำน้ำเข็กคุณผู้ชมครับทำให้ช่วงนี้มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวไปล่องแก่งที่ลำน้ำเข็กซึ่งมีแปดแก่งนะครับตลอดระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรครับ ขณะที่ผู้ประกอบการก็มีการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่นะครับด้านความปลอดภัยรองรับนักท่องเที่ยวปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับตอนนี้สาเหตุหลักคือได้รับน้ำจากฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ป่าต้นน้ำเทือกเขาเพชรบูรณ์เขตอำเภอเขาค้อผ่านอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงลงลำน้ำเข็กก่อนไหลเข้าสู่แม่น้ำวังทองครับทำให้มีน้ำเพียงพอสำหรับการล่องแก่งในช่วงนี้ครับไปฟังเสียงผู้ประกอบการล่องแก่งลำน้ำเข็กกันครับ
ตอนนี้นะครับเริ่มมีโทรมาบ้างแล้วครับ
อืม
อ่าส่วนมากก็เห็นแต่ละเจ้าเนี่ยจะเริ่มอย่างของผมเจ้าผมนี่ก็จะเริ่มพรุ่งนี้
อืม
ก็จะมีลูกค้าโทรมาจองอยู่
อืม
ครับผมแต่น้ำยังไม่เยอะมากนะครับ
อืม
คือพอล่องได้เฉยๆ
น้ำ น้ำช่วงนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณถ้าตีในระดับก็อยู่ประมาณสองสามร้อยครับผม
อืมสองสามร้อยถือว่า
ถือว่าล่องได้ครับล่องได้